พี่น้องเอ้ยสุขสบายยามเช้าพี่น้องเฮาเด้อทุกท่านสุขสำราญหวานชื่นคืนเช้าอย่าเก่าหมองเด้อสำบายดีอยู่ดีมีแฮงมิตรหมอแคนแฟนหมอกลองพี่น้องหมอลำช่องพ่อใหญ่วัน ลำเพลิน Official ครับ บรรยากาศช่วงเช้าครับหกโมงวัดเต็มรักสามัคคีเฮาผู้ขาว่าคิดเล่นๆว่าชื่อวัดมันต้องเต็มเต็มรักสามัคคีตื่นยามมื้อเช้ามาเห็นป้ายนี่เอาวัดเต็มรักสามัคคีอีหลีเอาอันนี้เดานี่อันนี้คือเรื่องจริงนี่พี่น้องผู้ขาว่าคันวัดเต็มรักซื่อๆมันคือบ่สมบูรณ์ปานใดว่าจั่งซี้ล่ะเป็นหยังไงนี่ก็มาหลายแท้พี่น้องจั่งใดมาหลายแท้หมาหลายหลายพี่น้องอ้าปากอ้าปาก วัดเต็มรักสามัคคีแม่นอีหลีเด้เดี๋ยวบ่ทันจบเรื่องนี้หั่นน่ะพี่น้องป้ายมันน่ะอยู่หลังคาโบสถ์ใหญ่วัดเต็มรักสามัคคีโอ้แต่ผู้หามาฮอดนี่สี่ทุ่มกว่าเนาะเมื่อคืนนี่เนาะหลังจากไปเอารถเอาอั่นเสาทัดไปซ่อมมาฮอดได้ยินแต่ว่าวัดเต็มรักก็คิดในใจน่าสิน่าสิเขียนว่าวัดเต็มรักสามัคคีเนาะพะนะคิดในใจซื่อๆเดะตื่นยามมื้อเช้ามาแม่นอีหลีวะเนี่ยแหมโอ้ขนลุกเลยครับท่านขนคิงลุกยาบๆเลยครับบอกบ่ถูกแต่เลขซั่นตั่วคันว่าซั่นนี่ครับบริเวณที่เราพักเมื่อคืนนี่ผู้หามาฮอดรุ่นหมู่อยู่ดอกเพราะว่าก็ตามที่พี่น้องเห็นในคลิปนั่นล่ะครับเอาเสาไอ้เสาทัดไปขูดเหล็กมาครับมันโง่ครับเลยได้มาซ่อมไปแก้ไขพู้นอยู่บางปูพู้นพี่น้องไปซ่อมอยู่บางปูพู้นของตาแล้วมาฮอดนี่สี่ทุ่มกว่าเขาเจ้าก็นอนสลบไสลแล้วล่ะมาฮอดก็ได้มาฮอดปากซอยจั่งใดเห็นทีมอั่นลูกแดนเซอร์เราย่างไปเซเว่นพะนะบ่แม่นใกล้ใกล้แหมครับบรรยากาศช่วงเช้าหกโมงครับย่างไปเที่ยววัดเพิ่นก่อนพี่น้องบ่ทันได้เที่ยววัดเพิ่นว่ามันมีแนวใดแหน่บริเวณวัดเพิ่นน่ะนี่ครับวัดเต็มรักสามัคคีชื่อดีแท้เต็มรักว่านะผู้ใดผิดหวังกับความรักมาเด้อมาขอพรวัดเด้อชื่อดีเดะชื่อเป็นมงคลเดะมื้อพักผ่อนเสร็จแล้วพี่น้องก็เลยนอนเต็มที่บ่ทันมีผู้อยากตื่นปานใดครูบาอาจารย์เพิ่นก็ไปบิณฑบาตครับครูก็ออกบิณฑบาต โอ้ สถานที่ร่มรื่นดีพี่น้อง กว้างตัวนี้แหม วัดกว้างวัดใหญ่คักพี่น้อง โอ้ นอนในศาลานี่ก็มี เนี่ยพี่น้อง โอ้ เพิ่นสิสร้างโบสถ์ ว่าสิงามเด้ สร้างแล้ว คันสร้างแล้วโบสถ์หลังนี้แหม สูงเจนเทินครับ นี่สีน้ำเงินสีนี้นำครับ โบสถ์เป็นตางามครับ คันเฮ็ดแล้ว เด่นสง่าเลยล่ะ โอ้ย อันนี้งามครับ บริเวณวัดเพิ่นกว้างขวางอีหลี แล้วผมมายามคืนเนาะ มื้อคืนเนาะ เหลียวบ่เห็นหยังแล้ว สุดยอดแฮงพี่น้องนี่ สถานที่ โอ้ย งามพี่น้อง งามหูสะอาดหูสะอาดตาอีกต่างหากนะพื้นที่ เออ บ่แนววัด มันก็อยู่ทางนอกเมืองมาจักหน่อยครับ สถานที่ก็เลยกว้างขวางซะแล้ว สิ่งปลูกสร้างอยู่ในวัด โอ้ สุดยอดเลยพี่น้อง มีหลายหลัง โอ้ หน้าวัดประตูซุ้มประตูวัดอยู่พุ่นครับ ถือว่ามีความได้เปรียบกว่าวัดในที่พื้นที่บ่หลายเนาะ พื้นที่บ่หลายก็อยากมันอยากปลูกอยากสร้างหยังก็เฮ็ดบ่ได้ อ่า ญ้อนพื้นที่มันน้อย อันนี้พื้นที่โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง โอ้ เพิ่นจัดเป็นระบบระเบียบดีดีพี่น้อง ศาลาต่างๆ กุฏิครูบาอาจารย์ก็นั่นล่ะอยู่ฝั่งเดียวเลย โบสถ์หลังนี้สิงามเด้อผมว่าพี่น้อง โบสถ์หลังสร้างใหม่นี่ครับ สูงเจนเทินไหมพี่น้อง โบสถ์หลังนี้สิงามครับ อันนี้ก็สิเป็นโบสถ์หลังเก่า เป็นโบสถ์บ่พุ่น หน้าลาบัน โอ้ งามพี่น้อง เงียบสงบ เงียบสงบดี แสดงว่าเพิ่นมีการจัดระบบระเบียบ ของคณะสงฆ์คณะชาวบ้านดี เป็นระบบระเบียบดีดีพี่น้อง โอ้ หาลางหม่องจั่งเฮาไปเห็นเนาะพี่น้อง ก็จะว่าร้านค้าร้านขาย จะว่าหมู จะว่าหมา จะว่าแมว จะว่าอิหยังแหน่ล่ะพี่น้อง เลียนสวนกันวันๆวันๆ เทิงอันนั้นก็เป็นเพราะสถานที่มันมันมันมีเขต มีขอบเขตเนาะ สถานที่มันแคบ อันนี้มันกว้างขวางซะแล้ว โอ้ย คลองน้ำข้างข้างวัดพี่น้อง ป๊าด ปลาบ่อนแหม ซุมหมู่หัวหน้าเอ็ดดี้มาเห็นสิบ่คันแข้วตินี่ แต่ว่าก็เอากินบ่ได้ดอกพี่น้อง มันเป็นเขตอภัยทาน มีมีบัวมีหยังซี้นี่มันปลาธรรมชาติเลยพี่น้อง แต่ลักษณะน้ำมันบ่เป็นแบบน้ำเน่าเดะพี่น้อง บ่เป็นแบบน้ำเน่าน้ำเสียเดะ ถึงสิสีบ่อันนี้ก็บ่บ่เสีย พอมีบัวมีหยังเกิดจั่งซี้ถือว่าน้ำนี่มีคุณภาพอยู่นี่ ปลากระบ่อนคักแล้วพู้น เว้าบ่อนต่อหน้าต่อตาเลยเดะนี่ สุดยอดแรงปลา ทางนั้นก็สิเป็นบ้านพี่น้อง บ้านเราก็เพิ่นเฮ็ดนาปรังนำบ่นี่เครื่องสูบน้ำพี่น้อง พื้นที่อำเภอบางบัวทองพี่น้อง บางบัวทองบางใหญ่ พี่น้องย่างกลับคืนเราบัด ซ่อนแต่สถานที่สิ่งปลูกสร้างเพิ่นนี่แหละเพิ่นจัดระเบียบดีแท้พี่น้อง โอ้สุดยอดเลยครับ แล้วก็สิให้คนมานั่งพักนั่งเซาเวลามาทำบุญอยู่วัด เดินที่เราจอดอยู่นั่นก็น่าสิเป็นเดินสถานที่จัดงานวัดประจำปีนั่นแหละเพราะเดินกว้างพอสมควรอยู่ โบสถ์งามแรงโบสถ์โบสถ์ใหม่ ห้องน้ำสุขาไปทางนี้ อันนี้ก็ที่พักคนงานพระเจ้า ที่กำลังเฮ็ดโบสถ์นี่แหละ หมาหลายหลายพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดี บ๊ายบาย ปูนปู